นี่โอ้ย มีหรือเปล่า สวัสดีครับ ผมวิถีพาน้องนะครับ วันนี้ผมจะพามากู้ลอบกันนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ตามผมไปดูกันนะครับ ว่าได้หรือไม่ได้ ก็ไปกันครับผม ไปครับ ของฟ้าเป็นใจครับ โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม โอเคครับเราก็มาดูลูกแรกกันนะครับ มีหรือเปล่า เงียบๆอีกตามเคยนะครับ ว่าจะหมานเหมือนงวดที่แล้วหรือเปล่าครับผม เงียบ เอา ดีนะครับลูกแรกถือว่า ยังหมานอยู่นะครับ ปลากระสงนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวยังไงไปลูกต่อไปเลยนะครับ ถึงรอบกันแล้ว ว่ามีหรือเปล่า มาดูกันก่อนนะครับ ครับมาดูกันครับว่ามีหรือเปล่าที่เห็นก็น่าจะกระสงหนึ่งตัวนะครับ โอ้ยสองตัวเอ้าชนใหญ่ครับ นี่ครับ โอ้ยจริงครับ สามตัวครับ กระสงสองตัว ปลาช่อนใหญ่หนึ่งตัวครับโอเคครับเดี๋ยว ยังไงขอไปเอาออกก่อนนะครับก็มาถึงอีกลูกแล้วครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็มาถึงลูกที่สามแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า จะมีหรือเปล่า ลูกนี้จะอยู่ใต้น้ำแล้วนะครับ มาดูกันครับลูกนี้ อุ้ยดินใหญ่เลยครับ อาร์ตปลานิลดูครับ โอ้ ยังใหญ่นะครับไซส์นี้นะครับ โอเคครับผม ตัวเดียวแต่ว่าใหญ่นะครับ โอเคนะครับตัวนี้ก็ถึง ลูกต่อไปแล้วนะครับ จะมีหรือเปล่า อุ้ยมีครับมี เดี๋ยวไปดูกันครับ มีครับมี ดูกันครับนี่ นะครับ อุ้ยนู่นครับ ชนครับโอ้โห สายใหญ่ครับ นี่ดูครับ อืม ใหญ่จริงครับ ใหญ่ครับ อีกลูกหนึ่งครับผม มาดูกันครับ จะได้หรือเปล่า เอามีครับ นี่ปลาช่อน โอเคแล้วครับ เดี๋ยวยังไงก็ไปดูกันต่อไปเลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็มาถึงลูกนี้แล้วนะครับ เอา ทำไมเชือก นี่มันหลุดนะครับ ดูกันครับมีมีหรือเปล่า โอเคนะครับ เดี๋ยวมายกกัน ไอ้โอ้ย มีครับ สองตัวครับกระสง ไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่สองลูกสุดท้ายแล้วนะครับ นู่นครับอยู่ตรงนู้นครับอ้าวนู่นครับทำไมลอบมัน กระเด็นมาอยู่ ผิดรูปผิดทรงนะครับนู่น
ดิ้นดิ้นมีดิ้น
มีเปล่ามีเปล่าไหน ดูกันนะครับ ตื่นเต้นครับผม จะมีอะไรหรือเปล่าครับ นี่ครับลอบนู่นนะครับที่ผมวางอยู่ข้างตอไม้อยู่ด้านหน้านู่นครับ อุ้ยอุ้ยทิศทิศนี่
หายลงไปดูดิ
โอ้ นะครับ อุ้ย ดูกันใกล้ๆนะครับ
โอ้ในรอบดำเรื่องเลย
หืม เดี๋ยว ไปดูลูกสุดท้ายกันเลยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปสรุปกันอีกทีนะครับ ไปครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็มาถึงลูกสุดท้ายแล้ว จะมีไหม
มัวแต่มองอยู่บนมันแต่มองที่กล่องกล่องมันตรงนั้น
มีไหมเอ่ย เงียบอีกแล้วครับ โอ้สุดท้ายไม่มีนะครับ นะครับหลังจากที่ว่ากู้ลอบมา ทุกลูกแล้วนะครับกับพานตีนะ นี่ครับผมที่ได้มานะครับ ดูกันครับ ดูกันชัดๆเลยนี่ ดูครับตัวไซส์งามๆมาเลยนะครับ ทั้งกระสงทั้งปลานิลนะครับปลาตะกับ นี่นะครับ ดูกันครับ ใหญ่นะครับ โอ้ยใหญ่กว่าศอกผมเองนะครับใหญ่จริงครับตัวนี้ นี่ครับสามตัวก็ไซส์ใหญ่ แล้วก็นี่ครับปลากระสง ถือว่านี่นะครับไซส์งามๆกันเลยนะครับ
ตัวก็เป็นกิโล
ใช่แล้วดูกันครับ นี่ครับปลานิลที่ได้อยู่ในลอบนะครับ นี่ก็เป็นฝ่ามือแล้วนะครับโอเคนะครับ ถ้ายังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเลยนะครับ บ๊ายบายครับผม